สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้คลิปนี้นะฮะ Siam Channel นั้นจะพาทุกท่านมาดูข้อมูลเหรียญที่เราจะประกาศรับซื้อในคลิปนี้นะครับให้ราคาสูงถึงเหรียญละ สองหมื่น บาทนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอยากรบกวนเพื่อนๆสมาชิกนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านโปรดฟังคำบรรยายและดูข้อมูลให้ละเอียดนะครับก่อนที่จะส่งมาขายให้กับ Siam Channel นั่นเองครับเราขออนุญาตนะครับขึ้น คิว อาร์ Code และก็ช่องทางติดต่อให้กับทุกท่านก่อนนะครับก่อนที่จะฟังข้อมูลดีๆครับนี่คือช่องทางติดต่อของ Siam Channel นะครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้นสี่ช่องทางด้วยกันนะครับฝั่งซ้ายนั้นเป็น คิว อาร์ Code นะครับและก็ฝั่งขวานั้นนะครับเป็น ไอ ดี ด้วยกันสาม ไอ ดี ด้วยกันนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดนะฮะอยากพูดคุยสดกับ Siam Channel นะครับก็ไปที่ ไอ ดี นะฮะสยาม สี่สี่ เอฟ สี่ หรือ คิว อาร์ Code ฝั่งซ้ายมือนะครับท่านก็นะฮะสามารถพูดคุยสดนะครับกับ เอฟ ซี นะฮะของ Siam Channel ได้นะครับกติกาง่ายๆครับเพียงแค่เพื่อนๆฝากแชร์หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็กดติดตามช่องก็พูดคุยกับ Siam Channel ได้เลยนะครับและแอดไปเลยเลยนะครับทุกท่านครับก่อนที่เราจะดูข้อมูลนะฮะเหรียญที่มีราคานั้นขอแนะนำเพื่อนๆข้อหนึ่งนะครับโปรดฟังคำบรรยายฟังคำอธิบายให้ชัดเจนว่าแบบไหนเหรียญละ สองหมื่น บาทครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพร้อมแล้วเรามาดูข้อมูลดีๆกันครับ ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Siam Channel ด้วยนะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับก่อนที่จะดูข้อมูลของเหรียญราคา สองหมื่น บาทที่เรารับซื้อในคลิปนี้นะครับขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับขออนุญาตตอบคำถามนะฮะในเรื่องของเหรียญสองบาทนะครับที่นะครับมีสมาชิกนั้นนะครับส่งเข้ามาขายนั้นจำนวนมากนั่นเองครับเนื่องจากว่าเราเคยปล่อยคลิปไปแล้วนะครับเพื่อนๆนั้นอาจจะนะครับฟังข้อมูลยังไม่ชัดเจนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตอบเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งแบบช้าๆเข้าใจง่ายๆนิดหนึ่งครับในส่วนของเหรียญนะครับซึ่งเป็นเหรียญสีทองเหลืองนะครับที่เป็นเหรียญสองบาทนะฮะของในหลวงรัชกาลที่เก้านั้นนะครับเป็นแบบนี้ที่เป็นพระพักตร์ใหญ่แบบนี้นะครับนะฮะเรารับซื้อนะครับเป็นเหรียญสีทองเหลืองทุกพศที่เราเคยประกาศไปนะครับเพื่อนๆครับให้เพื่อนๆสังเกตดูเหรียญตัวเองนะครับผมยกตัวอย่างคือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับอันดับสามมาฝากเพื่อนๆครับให้เพื่อนๆนั้นสังเกตดูเหรียญตัวเองก่อนนะครับว่าเป็นลักษณะแบบนี้ไหมนะครับนี่ฮะท่านสังเกตดูที่ขอบนี้นะครับจะเป็นขอบที่ตัดผิดขนาดใหญ่และสูงแบบนี้นะครับไม่ใช่แบบเตี้ยๆนิดๆหน่อยๆนะครับไม่รับนะครับแบบนั้นพบเจอได้ง่ายแต่ถ้าเป็นแบบสูงๆขึ้นมาแบบตัดผิดแบบนี้นะครับถึงจะมีราคารับซื้อกับ Siam Channel นะครับจึงขอแนะนำเพื่อนๆสมาชิกนิดหนึ่งนะครับท่านผู้มีเกียรตินิดหนึ่งเนี่ยฮะให้ดูคลิปให้ละเอียดนะครับนี่ฮะแบบนี้นะครับที่เรารับซื้อนะครับและอีกเหรียญหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเหรียญสองบาทนะครับที่ ทุกท่านนั้นก็ส่งเข้ามาเยอะจริงๆนะครับเนื่องจากว่านะครับเรานะครับได้ทำการประกาศรับซื้อไปสามพศ นะครับเหรียญสองบาทสีเงินนะครับจะเป็นสี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์นะครับทุกท่านครับใครที่มีเหรียญสองบาทสีเงินนะฮะพระพักแบบนี้นะครับมีข้อความแบบนี้ซ้ายขวาแบบนี้นะครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับนี่ฮะเป็นแบบนี้นะครับท่านที่มีนะครับสามพศนะครับสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่เราเคยประกาศรับซื้อไปสูงถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญนะครับไม่ใช่เป็นเหรียญนะฮะที่ท่านพบเจอได้ง่ายนะครับที่เรารับซื้อสามพศนั้นแค่เพื่อนๆนั้นนะครับให้ลองสังเกตดูเหรียญของท่านที่อยู่ในมือนะครับสังเกตตามเนี่ยให้มันให้มันเหมือนเหรียญที่ผมถืออยู่นี้นะครับให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับจำไว้นะครับเพื่อนๆสามพศนะครับสี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์นะครับสีเงินแม่เหล็กดูดติดนะครับที่เรารับซื้อขอให้เป็นเหมือนเหรียญที่อยู่ในมือผมนี้นะครับเพียงแค่นะครับเพื่อนๆนักสะสมนะครับถ้าเกิดว่าท่านมีปีสี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์นะครับก็จับเหรียญของท่านหมุนแค่นี้พอ นี่ครับนี่ฮะ หมุนแค่นี้พอนี่ครับแล้วปรากฏว่านะครับด้านหลังกับด้านหน้านี่นะฮะตรงไปทางเดียวกันแบบนี้นะครับ ถ้าท่านเจอนะครับสามพศสี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์นั้นนะครับเราประเมินราคาให้สูงถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับสามเหรียญแล้วเพื่อนๆก็ถามเข้ามาว่าถ้าเกิดว่าเจอเหรียญ เหรียญเดียวเนี่ยซื้อไหมซื้อนะครับ เหรียญเดียวเราก็ซื้อให้นะครับแต่ถ้าครบสามเหรียญเราก็รับซื้อที่ราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับเพียงแค่จับเหรียญหมุนแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะนะครับนี่ครับนี่คือข้อความจริงข้อมูลจริงที่เรารับซื้อนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็นะครับอยากจะขายเหรียญแล้วก็ให้ตรงสเปคที่เราต้องการก็ต้องดูคลิปแล้วก็ฟังคำบรรยายจาก Siam Channel หน่อยแล้วกันนะครับถึงจะขายได้เพราะเราซื้อจริงนะครับเรามาดูข้อมูลของเหรียญที่เราจะรับซื้อดังต่อไปนี้ดูให้ละเอียดนะครับ เหรียญที่เราพูดถึงนี้ครับคือด้านหน้านั้นเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้านั่นคือพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้านะครับจะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวานั้นเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าครับทุกท่านครับเหรียญนะครับที่ใครๆหลายๆคนก็ถือไว้ในมือนะครับลองมาฟังจุดสำคัญนะครับจำให้ดีนะครับเพื่อนๆนะครับจุดสำคัญที่ผมจะพูดดังต่อไปนี้แล้วผมจะขึ้นภาพประกอบให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับเหรียญนะครับที่เราจะพูดถึงคือเหรียญครุฑแบบนี้นะครับจำให้ดีนะครับอยู่ตรงกลางนั้นจะมีนะครับรูปของพระครุฑผ่าแบบนี้มีคำว่ารัฐบาลไทยมีพศบอกด้านล่างก็มีบอกราคาแต่ว่าเหรียญที่เราจะพูดถึงนะครับไม่ใช่พศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดและไม่ใช่เหรียญหนึ่งบาทแต่เป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นกลมๆแบบนี้ขออนุญาตขึ้นภาพประกอบครับ นี่คือด้านหน้าของเหรียญที่เราจะพูดถึงนะครับให้ราคาเหรียญละ สองหมื่น บาทในขณะนี้ใครมีนั้นนะครับถือว่านะครับถูกหวยเลยนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับนั่นน่าจะเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าเหมือนกันมีพระนามของพระองค์นะฮะเป็นข้อความฝั่งซ้ายภูมิพลอดุลยเดชฝั่งขวาเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าครับเรามาชมด้านหลังของเหรียญนี้เป็นแบบไหนครับ นี่คือด้านหลังของเหรียญที่เราจะพูดถึงครับ เป็นเหรียญเหมือนกันเลยกับเหรียญหนึ่งบาทนะครับแต่ทุกท่านครับสิ่งที่ทุกท่านควรสังเกตนั้นนะครับคือด้านหลังของเหรียญนั้นอยู่ตรงกลางเป็นพระครุฑผ่านะครับมีข้อความเหมือนกันคำว่ารัฐบาลไทยแต่พศนั้นไม่ใช่พศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดครับเป็นพศสองพันห้าร้อยสิบห้าครับแล้วก็ด้านล่างนั้นนะครับไม่ใช่หนึ่งบาทครับแต่เป็นราคาห้าบาทครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับขึ้นภาพเต็มๆให้กับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งครับนี่คือภาพเต็มนะฮะตามข้อมูลตามหนังสือที่เราอ่านมานั้นนะครับของนักสะสมนั้นมีให้เราเห็นครับคือเหรียญนะครับครุฑกลมนะครับราคาหน้าเหรียญนั้นห้าบาทพศสองพันห้าร้อยสิบห้าครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเจอแบบนี้นะครับถ้าสภาพสวยๆนะครับเราประเมินราคาให้สูงถึงเหรียญละ สองหมื่น บาทในขณะนี้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีสภาพเก่าซื้อไหมซื้อแต่ไม่ใช่ สองหมื่น นะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญแล้วกันครับใครพบเจอนะครับแคปหน้าจอได้ครับเพื่อนๆแคปหน้าจอไว้ครับนี่ครับด้านหน้าเป็นเหมือนเหมือนเหรียญครุฑหนึ่งบาทเลยคล้ายๆกันเลยนะครับแต่ว่าพศนั้นต่างคือพศสองพันห้าร้อยสิบห้าด้านล่างราคาก็ต่างก็คือไม่ใช่หนึ่งบาทเป็นห้าบาทแบบนี้นะครับแคปหน้าจอนะครับเพื่อนๆแคปไว้ครับ one two ที่แคปชั่นครับนะครับนั่นคือนะครับข้อมูลที่เราประกาศรับซื้อในคลิปนี้ครับเกิดเพื่อนๆนั้นพบเจอนะครับขออนุญาตขึ้น คิว อาร์ Code ให้อีกครั้งหนึ่งครับนี่เป็น คิว อาร์ Code ของช่อง Siam Channel ครับสามารถยิงแล้วก็แอดติดต่อเรามานะครับส่วนเหรียญครุฑหนึ่งบาทแบบนี้นะครับซื้อหรือเปล่าซื้อครับแต่เราขอรับซื้อจำนวนมากนะครับใครมีมากๆเรายินดีประเมินราคาให้นะครับเป็น สิบ ยี่สิบ เหรียญขึ้นไปนะครับถึงจะคุ้มค่าส่งนะครับในส่วนของเหรียญหนึ่งบาทพระครุฑผ่าแบบนี้นะครับเราก็รับซื้อนะครับพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับเรารับซื้อจำนวนมากนั่นเองครับขอกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์เพื่อมอบเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคงต้องลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรากลับมาพบเจอข้อมูลดีๆสาระดีๆกับช่อง Siam Channel ได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอขอบคุณและสวัสดีครับ